การโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับ ต้องการนะครับเพราะงั้นถ้าเกิด ใครที่ anti นิวเคลียร์เนี่ยอาจจะต้อง ค่อยๆศึกษามันนิดนึงแล้วค่อยๆสร้างความเข้าใจมันนิดนึง ข้อดีมีกว่าข้อเสียนะครับแล้วเดี๋ยวจะรู้ว่าทำไมตอนนี้เราอาจจะคิดว่ามันอันตรายแต่ว่าถ้าเกิดจริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้อง พึ่งโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับ โอเค พี คิว เอ็ม เมื่อกี้จำได้แล้วไหมครับ Price Quantity กับ Margin คำถามคือสามตัวนี้สำหรับธุรกิจโรงไฟฟ้านี่คิดว่าตัวไหนสำคัญสุด หนึ่งนะครับ M นะครับขอใครคิดว่าเป็น Margin ยกมือหน่อยครับ ลองดูลองฝึกตัวเองดูครับไม่ต้องให้นี่ลองดูหน่อยคิดว่าเป็น Margin ยกมือครับ โอเคมีแค่คนสองคนเอง Volume ขอขอยกมือหน่อยจะได้เห็นอ๋อ สองเจ็ดคนได้ครับ Price สองสามคนโอเคงั้นเท่าที่ดูนะครับอันดับหนึ่งคือ volume อันดับสองคือ price อันดับที่สามคือ margin นะครับ โอเคเราตัดตัวที่ผิดออกก่อนดีดีกว่านะครับ ตัวแรกเลยเมื่อกี้เราพูดถึง ไฟฟ้า รัฐบาลการันตีเรื่องราคาให้ราคามันก็ ไม่ขึ้นไม่ลงเมื่อเราตัดตัว price ออกก่อนนะครับ price ไม่มีผลกระทบต่อไอ้ตัวของ profit ของเขาเท่าไหร่เพราะว่ามันเซ็ตไว้เรียบร้อยแล้วเขาจะมีสัญญาบอกไว้เลยยี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยที่ทำเนี่ยราคามันจะควรจะเป็นเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ผูกสูตรไว้เลยพอราคาตัวต้อง factor ใส่เขาใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็ขึ้นลงตามนั้นนะครับ demand supply ไม่มีผลกระทบเลยไม่ว่าไฟจะขาดหรือไฟจะอะไรยังไงวันที่ sign contract ไปปุ๊บแล้วราคาก็เป็นเท่านั้น มันตัด price ทิ้งไปก่อนนะเหลือ Q กับ M ขอเสียงใหม่ครับขอขอขอ M margin ขออีกทีครับ margin สามสี่ quantity volume โอเค ขอผมขอตัดตัว M ออกครับ จำได้ไหมเรื่องของต้นทุนเมื่อกี้บอกต้นทุนขึ้นลงจะมีผลกระทบต่อ margin ถ้าเกิดถ่านหินคนที่โรงไฟฟ้าผลิตถ่านหินเกิดวันดีคืนดีณปัจจุบันราคาถ่านหินลงมาแปดเหรียญเขาก็จะได้ margin เยอะขึ้นถูกไหมเพราะว่าเขาใช้ถ่านหิน แต่อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่ามันถูกผูกไว้ในสูตรเหมือนกันงั้น margin จะไม่กระทบมากเท่าไหร่นะครับ งั้นถ้าเกิดจะซื้อหุ้นโรงไฟฟ้าก็คือซื้อหุ้นที่มันมีอัตราการเติบโตของอะไรสามตัวนี้มากกว่ากันครับ การเติบโตของ volume นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่ายิ่งเพิ่ม volume สร้างโรงไฟฟ้าหนึ่งโรงสองโรงถ้าเราได้ contract ตายปุ๊บกำไรมันก็เพิ่มขึ้นตามสัดส่วน คร่าวๆตาม volume งั้น volume จะมีผลกระทบมากกว่านะครับ อย่างนี้ไม่ค่อยเชื่อกันเท่าไหร่ใช่ไหมครับเชื่อยัง อย่าเพิ่งเชื่ออย่าเพิ่งเชื่อนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้เชื่อตอนนี้อย่าเพิ่งเชื่อนะครับ โอเคแต่จำไว้นะครับ พี คิว เอ็ม ถ้าเราลงไฟฟ้านึกถึงตัว Q ก่อน นะครับง่ายๆ โอเค อย่างที่บอกไว้ว่า ปัจจัยหลักของโรงไฟฟ้าคือรัฐบาลนะครับ เพราะว่ามันเป็นอุตสาหกรรมที่ถูกควบคุมโดยรัฐบาลเหมือนกับธุรกิจสื่อสาร สื่อสารเนี่ยคือ เริ่มแรกเดิมทีเนี่ยใครได้สัมปทานก็มีโอกาสไปนะครับแต่ตัวนี้ รัฐบาลมีอิทธิพลมากกว่าธุรกิจสื่อสารด้วยซ้ำเพราะว่าธุรกิจสื่อสารเนี่ย demand supply มันยังได้ในตัวของคนที่ซื้อขายไอ้ซื้อโทรศัพท์ใช้โทรศัพท์แต่ว่า ไอ้ตัวเนี้ยเนื่องจากเราต้องขายไฟให้กับรัฐบาลเนี่ยแล้วรัฐบาลเป็นคนกำหนด policy แล้วคนที่ซื้อหุ้นไฟฟ้าเนี่ยคือหนึ่งจะต้องเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดกับคนทางด้านคปภคปผต่างๆ คนจะคุยหุ้นทางด้านไฟฟ้าเขาก็รู้ดีเพราะว่า policy ต่างๆที่ออกมามีผลต่อราคาหุ้นทั้งนั้นนะครับมีผลเยอะมาก อย่าเพิ่งเชื่อนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้เชื่อ ตอนนี้อย่าเพิ่งเชื่ออันที่สองก็คือ Project ไอ อาร์ อาร์ นะครับ Project ไอ อาร์ หมายความว่า Internal Rate of Return ในการทำโปรเจกต์เวลา อย่าง ไอ พี พี โรงไฟฟ้าของเอ็กโกหรือราชบุรีเนี่ยอย่างที่บอกว่าอยู่เขาไปตั้งอยากจะสร้างเองก็สร้างไม่ได้ถูกไหมก็คือว่าเขาต้องได้ชนะวิธีทำก็คือ รัฐบาลจะมีการเปิดประมูลเขาเรียกว่า ไอ พี พี bidding เอส พี พี bidding ไม่ทุกปีนะครับจะเป็นแต่ละช่วงเว้นเว้นแต่ต่างกันไม่มีกำหนดเวลาที่ผ่านมา มีการ bidding ไปแล้วของ ไอ พี พี แค่กี่ครั้งครับ สองครั้งเท่านั้นเองนะครับ ครั้งแรกในสมัยปีประมาณปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้าอะไรประมาณนั้นครั้งสองปีสองพันเจ็ดนะครับแล้วครั้งที่สาม ปีไหนครับครั้งที่สาม ใครบอกปีนี้ครับ มีนโยบายยังไม่เปิดนะครับแต่มีโอกาสที่จะเปิดปีนี้นะครับ จะเปิดปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ต้นชั่วโมงผมบอกว่านะครับลงหุ้นไฟฟ้าจับตาไว้แล้วครับ ยังไม่จบยังไม่จบแล้วก็สุดท้ายเลยคือเรื่องของ valuation เนี่ย วิธีดูก็คือดูเขาเรียกว่าทางด้านของ ดี ซี เอฟ คือใช้ discounted cash flow นะครับ ใครเคยเรียนคอร์สแรกแล้วบ้างแต่ผมเคยเรียนแล้วคอร์สแรกจำได้ไหม discounted cash flow จำไม่ได้เดี๋ยวเรียนใหม่นะครับเดี๋ยวปีนี้เปิดใหม่ เหตุผลก็คืออะไรก็เพราะว่ามันเป็นอย่างที่บอกว่าธุรกิจที่มันรู้เรื่องของ cash flow แน่นอน ยี่สิบสามสิบ ปีเนี่ยวิธี value ที่ถูกต้องคือใช้ discounted cash flow นะครับเราไม่ใช้ พี อี เราไม่ใช้อะไร ศัพท์ต่างๆในวงการไฟฟ้าที่คนจะรู้มีอยู่แค่นี้เองครับ ไอ พี พี เอส พี พี อันนี้คือ very small เอส พี พี ตอนนี้พูดกันเยอะคือพวกโซล่าพวก wind อะไรพวกนี้อยู่ในพวกนี้นะครับ พี ดี พี พี ดี เอ พวกนี้อาจจะงงนิดหน่อยจริง พี ดี พี ก็คือแผนพลังงานไฟฟ้านะครับบางทีก็จะใช้ทับทับทับศัพท์ในหนังสือพิมพ์เราเรียกคำว่า พี ดี พี ให้นึกถึงหุ้นไฟฟ้าไปเลยพอได้ยินคำว่า พี ดี พี นะครับ Power Development Plan นะครับ ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สามนะครับที่เขามาส่วนใหญ่ก็จะเขียนว่า พี ดี พี สอง องพันสิบ ก็คือแผนที่เขาจัดทำขึ้นมาปี สองพันสิบ นี่คืออันล่าสุดที่เขาใช้ทำอยู่นะครับ แล้วเขาก็จะ revise ทุกปี revise ครั้งที่หนึ่ง revise ครั้งที่สองนะครับสิ่งที่กำลังจะมานะครับจับตาดูว่ามันจะมีเนื้อในเป็นยังไง เช่น จะเปิด bid จำนวนกี่เมกะวัตต์ นะครับ ข้อที่หนึ่ง กี่เมกะวัตต์คือตัวไหนครับ P T หรือ M ครับ Q ถูกไหมฮะมาดูว่าไซส์มันเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับอันดับที่สองก็คือจะบอกประเภทของเชื้อเพลิง ว่าต้องการสัดส่วนเชื้อเพลิงเท่ากับเท่าไหร่ ก๊าซธรรมชาติกี่เปอร์เซ็นต์จะเป็นโรงไฟฟ้าอนาคตที่เปิดอยู่ใช้กับก๊าซธรรมชาติกี่เปอร์เซ็นต์ยกตัวอย่างเช่น พี ดี พี สองพันสิบ revise ครั้งที่สามจะเริ่มเปิดประมูลในปี สองพันสิบสาม นี้ กลางปี นี่คือสิ่งที่ได้เห็นในหนังสือพิมพ์ผมพูดไว้ให้ฟังก่อนเลยนะครับพออีกสักประมาณเดือนเมษายนเดือนเริ่มอ่านข่าวนี้ปุ๊บนี่คือหุ้นโรงไฟฟ้าเลยเขาจะเขียนอย่างนี้ครับ พี ดี พี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับแผน พี ดี พี ปี สองพันสิบ revise ครั้งที่สามจะให้เปิดประมูล จำนวน สี่พัน เมกะวัตต์นะครับคิดโดยจะเป็น แก๊สธรรมชาติ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคราวที่แล้วเนี่ยจะเป็นสัดส่วนมีทั้งแก๊สธรรมชาติมีทั้งถ่านหินนะครับ ตรงนี้ก็สำคัญว่าเป็นเชื้อเพลิงอะไร จริงๆแผน พี ดี พี สองพันสิบ เริ่มแรกเดิมทีเนี่ยมีนิวเคลียร์อยู่ในนั้นด้วยนะครับโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ อีกสิบปีข้างหน้าสร้างเสร็จนะครับแต่พอร้อนออกมาปุ๊บปรากฏว่า feedback negative มากก็เลยเอาออกไปนะครับแต่ว่าเราต้องใช้เวลาระยะหนึ่งในการที่จะเสร็จกันก่อน พอมันเอาไอ้นิวเคลียร์ไปปุ๊บเขาก็ต้องไปเพิ่มสัดส่วนในเรื่องของแก๊สธรรมชาติกับถ่านหินเข้ามา แล้วก็มีพวกที่เพิ่มขึ้นมาอย่างเห็นชัดเจนคือพลังงาน renewable พวกโซล่าพวก wind ขึ้นมาเยอะมากนะครับเป็นหลักหลายพันเมกะวัตต์เลยนี่คือสิ่งที่มันส่งผลกระทบ ต่อเรื่องของหุ้นที่เกี่ยวกับที่ที่เกี่ยวกับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับงั้นตรงนี้คือสิ่งที่สำคัญมากก็คือตัวของการแผน พี ดี พี มันเป็นเท่าไหร่นะครับ ส่วนพวกนี้คือเกี่ยวกับ pricing พี พี เอ base tariff แล้วก็ fuel tariff ค่า เอฟ ที อะไรต่างๆพวกนี้ มันไม่ต้องไปไอ้นี่สนใจมากตัวสำคัญคือตอนนี้คือตรงนี้นะครับ นี่คือค่าบิลของเราที่เราทุกวันเนี่ยถ้าเกิดใครเป็นแม่บ้านที่ต้องจ่ายไฟเองค่าไฟฟ้าเองเนี่ยถ้าเกิดบางปีบางวันหรือบางเดือนเนี่ยมันจะมีค่าไฟที่ปรับเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะ ตัวที่แปรผันจริงๆคือตัวสำคัญคือตัวค่า เอฟ ที ตรงนี้ครับ เป็นค่าที่เขา adjust ตัวที่ค่าเชื้อเพลิงจำได้ไหมที่โรงไฟฟ้าที่ผลิตยิ่งเรามีโรงไฟฟ้าพลังงานโซล่าเข้ามาเยอะต้นทุนเราจะเห็นในบิลเราเนี่ยอีกหน่อยนะครับเพราะตรงนี้จะเพิ่มขึ้น ก็เตรียมตัวนะครับซื้อหุ้นวิธี วิธีเขาเรียกว่าอะไรวิธี เขตเขาเรียกว่าภาษาไทย ออฟเซ็ตกันนะครับคุณก็ไปซื้อหุ้นโซล่าซะเพราะว่าคุณต้องจ่ายเงินค่า ค่าไฟเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว นึกออกใช่ไหม อันนี้มันจะเพิ่มขึ้น ตามตัวเลขในต้นทุนโซล่าครับแท่งต้นทุนโซล่าครับที่มันกระโดดขึ้นมา อีกหน่อยมันตอนนี้มันเข้ามาหลักแค่ร้อย หลักร้อยเมกะวัตต์เองอีกสามถึงสี่ปีข้างหน้าเนี่ย การผลิตไฟฟ้าของเราเนี่ย มาจากโซล่าจะเป็นหลักพันเมกะวัตต์ครับสามสามพันเมกะวัตต์มีโอกาสถึงนะครับ เชื่อไหมครับ ถ้าไม่เชื่อลองดูนี้นะครับ หุ้น ไอ พี โอ ตัวแรกของปีนี้คือหุ้นอะไรครับ อี เอ ทำอะไรครับ เขาทำโซล่าแบบหนึ่งนะครับโซล่าก่อนนะครับแล้วก็ทำ อี วี ซี แล้วสี่ปีข้างหน้า โซล่าเขากี่เมกะวัตต์ทราบไหมครับ ประมาณสองร้อยกว่าเมกะวัตต์เขามีเก้าสิบเมกะวัตต์สามตัวเก้าสิบคูณสาม สองร้อยเจ็ดสิบตัวแรกเลยเขามีสิบห้าเมกะวัตต์ก็คือสองร้อยเจ็ดสิบบวกสามสิบห้าเมกะวัตต์ แค่ตัวเดียวแล้วก็สองร้อยเกือบสามร้อยเมกะวัตต์แล้วนะครับตัวที่ทำธุรกิจแล้วก็อีกสองสามปีข้างหน้ามีโอกาสหลักพันเมกะวัตต์งั้นเตรียมตัวจ่ายค่าไฟพวกนั้นได้แล้วนะครับ เพราะตัวเราที่มัน